WEEBASS HULK ครับมือหมุนเป็น robot ทรงหุ่นยนต์เป็นโลหะ ประกอบด้วยลูกปืน6+1 spool ลึกขึ้นเพื่อให้จุสายได้เยอะที่สำคัญเพิ่มลูกปืนในแกน spool รองเข้าไปอีกถึง2ลูกนะครับได้ผ้าเบรกถึง10ชั้น ประกอบด้วยแผ่นเบรก5ชั้นจานกดเบรกอีก5ชั้นทำให้กำลังเบรกตัวนี้ได้มากขึ้นกว่ารอก Timber อย่างน้อยๆประมาณ5กิโลเลยนะครับเพราะเพิ่มแผ่นเบรกไป ได้ยินไหมครับเสียงดังกังวานนะครับเพราะเพิ่มเฟืองกรีดเสียงใหญ่ขึ้นนะครับสวยงามและก็ดีกว่ารอก Timber สวัสดีครับผมเฮียคองนะครับวันนี้ผมมีรอกสปินดีๆอีกหนึ่งตัวนะครับจะมาแนะนำ WEEBASS HULK นะครับชื่ออาจจะแปลกๆไปนิดนึงนะครับแต่ด้วยรูปลักษณ์และสีสันน่ะสวยงามมากบางทีเรามองในรูปที่ถ่ายมันจะดูไม่สวยแต่ตัวจริงสวยงามมากมันเป็นสีเขียวเหลือบๆก่อนหน้านี้จะมีรุ่นที่เป็นรอกตลาดที่ขายดีจะเป็นสีเงินทั้งตัวฉลุลายที่ spool รอกเป็นรังผึ้งนะครับรุ่นก่อนนั้นก็คือรุ่น Timber แต่ตัวนี้เป็นสีเขียวทั้งตัวครับมาดูรอกกันเลยนะครับที่ผมหยิบนี่คือเบอร์ 5,000 นะครับนี่ครับ เนี่ยใหญ่ขนาดนี้ครับมีเบอร์ 2,000 3,000 4,000 5,000 และ 6,000 นะครับมีทั้งหมด 5 เบอร์ด้วยกันเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับเบอร์ 2,000 และ 3,000 knob แต่งจะเป็นทรงตรงกลมนะครับส่วนเบอร์ 4,000 5,000 และ 6,000 knob จะเป็นทรงคล้ายๆหยดน้ำสวยงามลื่นนะครับเป็นโลหะทั้งตัวเลยนะครับ spool เนี่ยจะเจาะรูเป็นแนวดิ่งแนวตั้งตรงของ spool ช่องละ3รูรอบ spool ส่วนตรงที่กอสายเอ็นเขาจะฉลุลายล็อกสายเอ็นเพื่อไม่ให้เลื่อนหรือหลุดเวลาอัดปลาใหญ่รอกตัวนี้ถ้าถามผมตรงๆเลยนะครับผมว่าสวยงามและก็ดีกว่ารอก Timber รอก Timber เนี่ยผมเคยคุยแล้วว่าโรเตอร์คุณออกแบบมาโรเตอร์จะตรงๆมันดูแล้วมันไม่เหมือนรอกสมัยใหม่ถ้าออกแบบใหม่ได้นะขอโรเตอร์ตัวเดียวกับรอกออปติมัสได้ไหมครับซึ่งเป็นรอกแพงนะครับอันนั้นโครงสร้างโลหะแต่บอกก่อนว่าตัวนี้โครงสร้างเป็นกราไฟต์นะครับแต่ราคาประหยัดคุณเห็นโรเตอร์ไหมครับตัวเดียวกับออปติมัสเลยครับนี่ครับ นะครับลื่นมากนะครับตัวนี้ประกอบด้วยลูกปืน6+1 spool ลึกขึ้นเพื่อให้จุสายได้เยอะที่สำคัญเพิ่มลูกปืนในแกน spool เพิ่มชั้นเบรกขึ้นอีก1ชั้นคืออีก2แผ่นคือแผ่นเหล็กอีก1แผ่นแล้วก็แผ่นรองสกลัดเพิ่มอีก1แผ่นทำให้กำลังเบรกตัวนี้ได้มากขึ้นกว่ารอก Timber อย่างน้อยๆประมาณ5กิโลเลยนะครับเพราะเพิ่มแผ่นเบรกไประบบ เสียงนะครับฝาเบรกเป็นกิ๊กเสียงนะแต่เสียงจาก Timber ตัวเดิมเสียงจะไม่ดังกังวานนะครับเสียงจะค่อยผมก็ได้แนะนำบริษัทคุณควรจะเปลี่ยนเฟืองกรีดเสียงให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเสียงจะได้ดังกังวานขึ้นเนี่ยฮะ เนี่ยได้ยินไหมครับเนี่ยฮะ เนี่ยเสียงดังกังวานเขาเพิ่มตาม option ที่ผมต้องการเขาใส่ใจดูแลนะครับบริษัท WEEBASS นี่คือข้อดีของรอก Hulk ตัวนี้เลยนะครับแต่บอกก่อนว่ารอกตัวนี้ซึ่งเป็นรอกตลาดมันขายดีแล้วสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดไม่มากไม่เยอะเลยนะครับมันเป็นรอกราคาประหยัดราคาไม่ถึงพันนี่คุณได้ knob โลหะขาหมุนโลหะแค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วครับตามสไตล์เฮียคองนะครับยังไงเดี๋ยวเราไปชมผ่ารอก WEEBASS HULK กันเลยนะครับ ครับเรามาชมการผ่ารอก WEEBASS HULK นะครับตัวที่ผมนำมาผ่าให้ดูก็เป็นเบอร์ 6000 คือเบอร์ใหญ่สุดนะครับจะได้เห็นกันง่ายๆรูปลักษณ์ภายนอกสีจะเป็นสีเขียวเหลือบๆสวยงามมากนะครับแขนก็จะเป็นหุ่นยนต์ตัว knob จับตัวนี้เบอร์ 6000 จะเป็น knob ตรงหยดน้ำจับกระชับนะครับเป็นโลหะฝาเบรกออกแบบสวยงามมีติ๊กเสียงป้องกันการคายของเบรกนะครับ spool เจาะรู3ชั้นนะครับรอบตัวเลยพอเปิดออกมาปุ๊บจะเห็นตัวเฟืองกรีดเสียงตัวนี้จะใหญ่เป็นเท่าตัวของรอก Timber เลยนะครับ ได้ยินไหมครับเสียงดังกังวานนะครับเพราะเพิ่มเฟืองกรีดเสียงใหญ่ขึ้นนะครับโรเตอร์นี่นะครับถอดมาโรเตอร์สวยงามมากเห็นไหมครับเจาะรูลดน้ำหนักออกแบบดีไซน์ทรงสวยงามมากครับแขนฟ้านขนาดใหญ่นะครับตัวนี้ โอเค ทำเหมือนเป็น robot ก็โอเคนะครับทำสีมาสวยงามเหลือบเลยนะครับตัวนี้ดูลูกปืนข้างในนะครับโอเคเห็นไหมครับลูกปืนขนาดใหญ่มากจะมีลูกปืนทางเดียวซ่อนอยู่ข้างในอีกชั้นนะครับจะต้องแงะตัวนี้ขึ้นมา เบ้าลูกปืนนะครับซึ่งซ้อนอยู่ในนี้ก็จะเห็นลูกปืนทางเดียวข้างในอีกชั้นหนึ่งนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับตัวนี้ ครับโอเคนะครับเบ้าเห็นลูกปืนขนาดใหญ่นะครับโอเคมาดูเฟืองครับนี่เฟืองขนาดใหญ่มีลูกปืนรองรับทั้งบนและล่างนะครับอ้าวมาดูช่องเบรกตัวนี้ช่องแผ่นเบรกออกแบบมาดีนะครับออกแบบเป็นหกเหลี่ยมธรรมดาตัวกดจานเบรกข้างในตัวกลางเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเดือยยื่นแต่ตัวนี้เขาไม่ทำเดือยเลยนะครับเขาทำเป็นตัวล็อกถึงหกเหลี่ยมเห็นไหมฮะนี่คือข้อดีของรอก WEEBASS HULK ถึงช่องเบรกจะเล็กแต่เขาเพิ่มผ้าเบรกขึ้นมากี่ชั้นเรียงให้ดูเลยนะครับว่าผ้าเบรกเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากนะครับผ้าเบรกนะครับ1 2 3 4 5 ชั้นนะครับจานกดจานเบรกก็ 5 ชั้นธรรมดารอกทั่วไปนะครับจะมีแค่ 3 ชั้นแต่ตัวนี้กดเบรกถึง 5 ชั้นนะครับกำลังเบรกจะอยู่ที่ประมาณ 15 กิโลเท่านั้นยังไม่พอภายใน spool ของรอกนะครับเห็นไหมครับตัวนี้นะครับข้างในจะเพิ่มลูกปืนรองเข้าไปอีกถึง2ลูกนะครับนี่ผมหยิบให้ดูนี่คือข้อดีของรอก WEEBASS HULK เห็นไหมครับมีลูกปืนในแกนเพื่อเวลาอัดปลาจะได้ smooth นะครับประกอบด้วยลูกปืน6บวก1ก็คือ 1 2 3 4 5 6บวก1ก็คือ บวกลูกปืนทางเดียวอีก1ตลับเห็นไหมครับสมบูรณ์แบบเลยนะครับเอาเรามาสรุปกันเลยนะครับของรอก WEEBASS HULK 1สีสันสวยงามสำหรับรอกตัวนี้ไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มมากคุณได้ลูกปืนถึง6บวก1แล้วลูกปืนจริงเห็นไหมผมถอดให้ดูนะครับได้ผ้าเบรกถึง10ชั้นประกอบด้วยแผ่นเบรก5ชั้นจานกดเบรกอีก5ชั้นมือหมุนเป็น robot นะครับเนี่ยทรงหุ่นยนต์เป็นโลหะ knob จับทรงหยดน้ำสวยงามแค่นี้ก็เกินคุ้มแล้วนะครับสำหรับรอกตัวนี้เป็นไงบ้างครับก็ได้ชมคลิปผ่ารอก WEEBASS HULK ไปแล้วนะครับแล้วผมก็ได้พูดถึงรายละเอียด option อะไรดีๆที่ใส่ลงไปใน WEEBASS HULK เพิ่มอะไรลงไปในราคาสามารถจับต้องได้ไม่แพงนะครับ WEEBASS HULK ตัวนี้ข้อสำคัญนะครับทางบริษัท WEEBASS เองเขาใส่ใจนะฮะดูแลรอกตัวนี้ใส่วัสดุแม้กระทั่งรายละเอียดลงไปในรอกตัวนี้ได้ดีมากนะครับเป็นรอกดีราคาประหยัดแข็งแรงทนทานอีกหนึ่งตัวยังไงผมก็ฝากรอก WEEBASS HULK ไว้ด้วยครับ
ฝากนาๆด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมวิดีโอใหม่ๆของเราด้วยนะคะ